สวัสดีเจ้าน้องหน่อย
สวัสดีเจ้าพี่อ้อยเจ้า
วันนี้เลยชวนกันมาแอ่วที่บ้านน้องหน่อยนะเจ้า เป็นน้องของข้าเจ้า แต่เปิ้นก็เป็นพี่น้องคนหลาย ๆ คน คุณกุณฑลี รพิพงษ์เจ้า
เจ้า
เปิ้นเป็นคนที่แต่งตัวเจ้าแม่งาม บางคนก็เห็นว่าเจ้าแม่หูเสื้อผ้าเปิ้นงามๆทุกชุด นี่เจ้า เจ้าภาพใหญ่ งานฝีมือของเปิ้นเจ้าแม่มีความมั่นใจ
<laughs>
และเฮาลูกๆก็มีความมั่นใจว่า ด้วยฝีมือของน้องหน่อยตกแต่งเจ้าแม่งามแน่นอน แต่ก่อนเปิ้นเป็นเจ้าของโรงงานโจลี่ฟาร์มเจ้า แต่ประเดี๋ยวนี้เปิ้นก็มาทำฝ้ายชื่อฮ้านเฮือนฝ้ายด้ายงาม
เจ้า
แต่วันนี้ที่เรามาหาน้องหน่อยก็คือว่า เนื่องจากว่าเปิ้นใกล้ชิดกับเจ้าแม่หลายสิบปีนะเจ้าเปิ้นทำงานร่วมกัน
เจ้า
เจ้าแม่เปิ้นก็ฮักเอ็นดู คือกลายเป็นน้องหน่อยกลายเป็นลูกแต้ไปเหียเฮาก็เลยเป็นลูก <laughs> ทีหลัง ก็อยากให้น้องหน่อยมาเล่าให้ฟังว่า เจ้าแม่ในความรู้สึกของน้องหน่อยเปิ้นเป็นคนอย่างใด และมันมีบุคลิกอะไรอย่างของเปิ้นที่น้องหน่อยมีความรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้รู้ ที่บางคนอาจจะยังบ่รู้จักเปิ้นเตื้อขอเจอน้องหน่อยเลยเจ้า
เจ้า ขอบคุณเจ้าพี่อ้อยเจ้า
ขอบคุณเจ้า
เจ้า ก็เจ้าแม่ในความรู้สึกของหน่อยเจ้าพี่อ้อยเจ้า เปิ้นเป็นคือในคุ้นเคยกับเปิ้ลนะเจ้าได้รับใจงานของเปิ้ลมา ก็เกือบเกิ่งชีวิตของหน่อยเจ้า เจ้าเดี๋ยวบางคนก็ถามอายุเท่าใดล่ะอย่า
เจ้าเจ้า <laughs>
<laughs> เจ้า แล้วก็เจ้าแม่เป็นคนที่หน่อยคิดว่าคนเจียงใหม่โชคดีเจ้าโชคดีแตๆที่เรามีบุคคลท่านนี้เจ้าเกิดขึ้นมาในบ้านในเมือง
เจ้า เจ้า เจ้า
เจ้า เจ้าแม่เป็นคนที่ทำอะไรอย่างทำให้ถึงที่สุดเจ้า เปิ้นที่จริงเปิ้นจะอู้อยู่เสมอนะเจ้าและหน่อยก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนขี้ลืมบ่ค่อยจำกำเปิ้นเนี่ยเจ้าว่า
เจ้า
อันเปิ้นเหมือนกับว่าจะขึ้นต้นตาลจะขึ้นต้นบะป๊าวหรืออะไรอย่างสักอย่างเนี่ยต้องขึ้นให้ถึงสุดยอด
เจ้า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เปิ้นทำอะเจ้า เปิ้นจะทำให้จนถึงที่สุด เปิ้นช่วยไผนะเจ้า
เจ้า
เปิ้นช่วยไผ เปิ้นก็จะช่วยคนนั้นแบบจนถึงที่สุดเหมือนกันเจ้าหน่อยหันตัวอย่าง
เจ้า
คนมาหลายคนเจ้าที่เจ้าแม่เปิ้นช่วย
เจ้า
เจ้าหน่อยเป็นนักบัญชีเจ้าในจบบัญชีนะเจ้า
เจ้าบ่น่าเชื่อนะเนาะมาทำงานศิลปะผ้าเจ้า
แล้วก็ <laughs> และหน่อยก็มาทำธุรกิจด้านการทอผ้าไหมนะเจ้า ซึ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รักษาวัฒนธรรม
เจ้า
ของบ้านของเมืองเฮาอะนะเจ้าตอนที่ทำโรงงานผ้าไหมโจลี่ฟาร์มนั้น 90 กว่าเปอร์เซ็นต์คือลูกค้าต่างชาติเจ้า
เจ้า
ก็ดีใจเจ้าที่ได้เผยแพร่วัฒนธรรม
เจ้า
นะเจ้าสู่คนต่างชาติ เปิ้นก็ตื่นเต้นนะเจ้าต่างชาติมา เอ๊ะ เส้นไหมเนี่ยได้ออกจากรังไหมนะเจ้า
เจ้าเจ้า
เจ้า อันนั้นถึงจะเป็นหม้อดำๆเต่าอังโล แต่ก็เป๋นสิ่งตี้ป้าคนนึ่งนั่งสาวไหม แต่ก็เป๋นสิ่งตี้เปิ้นสนใจ๋นะเจ้า
เจ้า
เจ้าแม่ก็สนับสนุนเจ้า ปี้อ้อยเจ้า ทั้งๆ ตี้เจ้าแม่น่ะ แต่เปิ้นก็ชอบฝ้ายนักเหลือ
เจ้า
นะเจ้า แต่เจ้าแม่ก็สนับสนุนงานนี้มาโดยตลอดเจ้า
รู้สึกว่าน้องหน่อยก็สามารถจะตกแต่งเจ้าแม่ได้เหมาะสมกับกาลสมัย แล้วก็มีความเป๋นศิลปะอย่างยิ่งในหั้นนะเจ้า
เพราะก็คือหน่อยสามารถทำหื้อคนทุกท่านได้ตี้เปิ้นกล้าใส่แบบตี้หน่อย
ตี้กล้าใส่ ใช่
แล้วเจ้าแม่ใส่แล้วงามเจ้า เปิ้นมีความมั่นใจ๋ ปี้อ้อยนะเจ้า
เจ้า
แต่อันเปิ้นหน่อยฮู้สึกว่าเปิ้นมั่นใจ๋มากในก๋านตี้เปิ้นจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะเจ้า เปิ้นเป๋นคนแม่ญิงเก่งของเจียงใหม่
เจ้า
นะเจ้า
เจ้า
ความเก่งน่ะ ก็คืออาจจะมีในหลายๆ คน แต่เจ้าแม่เป๋นแม่ญิงตี้กล้าเจ้า กล้าแสดงความคิดเห็น กล้าแสดงความ อะหยัง กล้าตี้จะอู้เล่า โดยเฉพาะเรื่องวัฒนธรรม
เจ้า
นะเจ้า
เจ้า
อันหน่อยคิดว่าเจ้าแม่น่ะเป๋นเหมือนตราตี้ประทับอะเจ้า ของวัฒนธรรมของเจียงใหม่ ว่าเมื่อใดเมื่อเจ้าแม่เอ่ยถึงเรื่องนี้ เจ้าแม่เอ่ยถึงเรื่องนั้น อันนั้นคือสิ่งที่ดีงามของวัฒนธรรมบ้านเฮาเจ้า
เจ้า
เจ้าแม่ได้ฮับก๋านประทับแต๊ๆ เจ้า แล้วตี้เปิ้น ตี้สุดตี้เปิ้นประทับ ตี้ประทับใจ๋นะเจ้า
เจ้า
เจ้าแม่มีความอดทนเจ้าปี้อ้อย ขนาดเปิ้นเป๋นเจ้านะเจ้า เปิ้นอดทน เปิ้นบ่เกยจ่ม บ่เกยปาก เวลาเปิ้นหิว เปิ้นก็ตึงบ่ได้เรียกร้องอะหยังอะเจ้า
เจ้า เจ้า
มีความอดทนแต๊ๆ เจ้า ฮ้อนนี่หมู่เฮาดุกดิกดุกดิกกั๋นละเจ้า อุ้ย ฮ้อนเนาะ อย่างอั้นอย่างอี้นะ
เจ้า เจ้า
แต่เจ้าแม่ โห เปิ้นบ่เกยตี้ว่าจะจ่มอะหยังเลยอะเจ้า
เจ้า
อดทน เปิ้นนั่งดู บางทีเปิ้นฟ้อนเมินต้อนฮับเจ้าแม่อี้นะเจ้า เจ้าแม่เปิ้นนั่งดูด้วยความสนใจ๋
เจ้า
ด้วยความอดทนเจ้า
เจ้า เจ้า
เจ้า แล้วสิ่งตี้หน่อยอู้ไปตะกี้นะเจ้าว่า เจ้าแม่เปิ้นเปิง เปิ้นบุญเปิ้นน่ะนักนะเจ้า
เจ้า
แล้วก็เปิ้นได้เกิดมาเป๋นเจ้าเนี่ย ย้อนว่าเปิ้นแต๊ๆ เปิ้นก็ตึงบ่นินทาใผแต๊ๆ เจ้าปี้อ้อย
เจ้า เจ้า
บ่นินทา บ่ว่าฮ้ายใผ
เจ้า
บ่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง เพราะว่าเปิ้นจ้างไปแอ่วตี้โฮงงานโจลี่ฟาร์มบ่อย
เจ้า
นะเจ้า เวลาเปิ้นไปไหนมา <coughs> ฮ้อนๆ เปิ้นจะมาแวะแอ่วเจ้า
เจ้า
เจ้า แล้วก็อันสิ่งที่ประทับใจ๋ พนักงานในโรงงานซึ่งก็เป็นละอ่อน เวลาเจ้าแม่เตียวไปเข้าห้องน้ำเขาจะฟั่งยกมือไหว้เปิ้นเจ้า เพราะเจ้าแม่จะไหว้เขาก่อน
เจ้าเจ้าอ๋อ
เจ้า เจ้าแม่เปิ้นจะสวัสดีเขาก่อนนะคะแล้วก็เปิ้นก็จะอู้ให้ฟังบ่อยๆเจ้าว่า เปิ้นเนี่ยได้รับการอบรมมาจากคุ้มหลวงนะเจ้า
เจ้า
เพราะฉะนั้น บุคลิกของเปิ้น มันงดงามที่สุดเลยเจ้าตั้งแต่ในหันมา เจ้าแม่จะอยู่ในบุคลิกจะอยู่ในท่าใดนะเจ้า จะนั่งจะยืน จะยังไงหูปเปิ้นออกมาแต่ละหูปนะเจ้าพี่อ้อยเนาะงามเจ้างามแต่แต่ฮะเจ้า เจ้าแม่เปิ้นเป็นคนที่มี ความเก่ง มีความกล้านะเจ้า แล้วเปิ้นเป็นคนที่ มีความฮู้นะเจ้า
เจ้า
เจ้ามีความฮู้ฮู้นี่ไม่ใช่ฮู้ธรรมดานะเจ้าเนาะฮู้ลึกนะ
เจ้า เจ้าเจ้า
แล้วก็สายตาเปิ้นก็กว้างกว้างไกล
เจ้า
เลยนะเจ้าเปิ้น
เจ้า
เปิ้นมีความถ้าภาษาคนเฮานี่ก็ว่าเปิ้นฉลาดเนาะเจ้าแต่
เจ้า
อันนี้เป็นแต่เลยเจ้ากำอู้เปิ้นกำจ๋าเปิ้นแต่ละกำนะเจ้าขว้างมาได้เจ้าม่วนแต่
แม่ละเจ้า
เจ้าพี่อ้อยเจ้า
เจ้า
ที่จริงแล้วในช่วงหนึ่งที่หน่อยได้ใกล้ชิดเจ้าแม่ก็คือช่วงที่ทำงานอยู่ในเป็นคณะกรรมการในสภาวัฒนธรรมนะเจ้า
เจ้า
อย่างที่เฮาฮู้ทุกๆคนก็คงฮู้นะเจ้าว่าเจ้าแม่เป็นประธานสภาวัฒนธรรมคนแรกของประเทศไทยนะเจ้า เจ้าหน่อยก็หลังจากเจ้าแม่เป็นเข้าไปได้ปีหนึ่งหน่อยก็เข้าไปเป็นคณะกรรมการโตยเจ้าก็เพราะว่า ชอบเหมือนเจ้าแม่เจ้า
เจ้าเจ้า
ชอบวัฒนธรรมเหมือนกันเจ้า แล้วก็ตลอดเวลาเนี่ยเจ้าเจ้าแม่เปิ้นก็ตั้งใจทำงานให้สภาวัฒนธรรมนะคะกำหนึ่งที่เปิ้นอู้นะคะ อันเฮาหมู่เฮาก็ลืมกึดไป เปิ้นบอกว่าเปิ้นไปที่ไหนต่อที่ไหนเนี่ยน้ำมันรถก็ของข้าเจ้า น้ำลายก็ของข้าเจ้า <laughs> อย่างนะเจ้าเจ้า
ก้าแปลงผมก็ของข้าเจ้า
ทุกอย่างเจ้าเสื้อผ้าก็ข้าเจ้าตัด <laughs> ทุกอย่างค่ะเจ้าแม่เปิ้นไม่ได้คิดอะไรอย่างเปิ้นไปทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อเจียงใหม่เฮาแต่เจ้า แล้วก็ มีครั้งหนึ่ง ตังสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเจ้าเปิ้นก็ได้ทุนมานะเจ้า
เจ้า
เพื่อที่จะรณรงค์กัน ป้องกันโรคเอดส์เจ้า
เจ้า
ก็ไปทำสภาวัฒนธรรมก็มีเจ้าแม่มีหน่อยแล้วก็มีท่านอื่นนะคะเข้าไปช่วยกัน ทำร่วมกับสาธารณสุขเจ้า
เจ้า
ทำไปโดยที่ฮ้องว่างานนี้ชื่องานคู่แก้ววัฒนธรรมเมือง อันนี้เจ้าแม่เป็นคนตั้งชื่อเจ้า
เจ้า
ก็จะฮับสมัครคู่แต่งงานเจ้า แล้วก็ ทุกคนเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดเจ้า บางทีก็7,000บางทีก็อะอย่างแล้วแต่แต่ละปีเจ้า เพราะว่ามีงบประมาณอยู่พ่องเนี่ยนะเจ้า ทำกันจน จ๋นพัฒนาไปเรื่อยๆ เจ้า อันปี้อ้อยค่ะ ก็ม่วนนะเจ้า ต๋อนหลังคณะจัดงานเนี่ย เอาสำล้อมาหื้อเปิ้นนั่ง ไปโรงแรมก็มี
<laughs>
อี้นะเจ้า หน่อยก็แป๋งขบวนของเจ้าบ่าว เพื่อจะไปสู่ขอเจ้าสาวนะฮะ ก็ศึกษาไปตวยว่าเปิ้นต้องมีอะหยังพ่องหยังพ่อง ก็มีหาบ มีหาม มีดอกมงดอกไม้
เจ้า
ของมงคลทั้งหลาย ผลไม้มงคล ขนมมงคลเนี่ยเจ้า พอเฮาเอาไปตั้งไว้ตี้เฮาจัดตี้โรงแรมนะเจ้า เจ้า แต่ละปี๋เนี่ยฮะ พอเอาขนมมงคล ของมงคลไปตั้ง แล้วบอกเปิ้นว่า อันนี้นะ เป๋นผลไม้มงคล ขนมมงคลของแต่ละท่านเนอะ แป๊บเดียวเจ้าเรียบร้อยหมด เกลี้ยงหมดเจ้า แต่ก็เป๋นหน้าตี้ เป๋นตี้น่าจื้นใจ๋อะเจ้า
มันทั้งม่วน มันทั้งเป๋นประโยชน์ มันทั้งประหยัด เจ้า ฮู้สึกว่าจะตรวจเอดส์อย่างตวยแม่นก่อเจ้าตี้หั้นนะ
ตรวจเอดส์นะเจ้า ทางสภาวัฒนธรรมก็เป๋นผู้ตี้อบรม เจ้า เรื่องก๋านอยู่ร่วมกั๋นเจ้า ดี ว่าเฮาจะอยู่ร่วมกั๋นอย่างใด ก๋านตรวจ มันบ่ใจ้เอดส์อย่างเดียวค่ะปี้อ้อยเจ้า มีโรคอื่น ซึ่งบางทีเฮาบ่ฮู้ พอแต่งงานไปอะ มันก็จะเป๋นก๋านแพร่โรคนี้ไป
เจ้า
แถมเอียนะเจ้า งานนี้จัดขึ้นมา 9 ปี๋เจ้า แล้วก็งบหมดลงนะเจ้า
<laughs>
แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นปี๋นึ่งเจ้า งานคู่แก้ววัฒนธรรมเมืองได้ฮับรางวัลจากกระทรวงสาธารณสุขเจ้า
เจ้า
ป้าก็ลืมไปแล้วเจ้าว่า รางวัลนี้มันจื้ออะหยังก่อเอียเจ้า
<laughs>
ปี้อ้อยเจ้า หน่อยเจื้อว่างานทำบุญนะคะ กุศลของเจ้าแม่ตี้จะเกิดขึ้นในวันตี้ 5 ถึง 11 เนี่ยนะ หน่อยเจื้อว่าคนน่ะจะมานักเจ้า เพราะว่าคนน่ะ หน่อยบ่เกยหันใผตี้มีคนฮักขนาดนี้เจ้า
เจ้า
ลองว่าเปิ้นเนี่ยจะไป เช่นจะไปวัดนี้ตี้ลำปางเองเนาะ สมมุตินะเจ้า
เจ้า
โอ้ คนสมัครจะมาฟ้อนเจ้า มาฟ้อนต้อนฮับเปิ้นเจ้า
เจ้า
คนนั้นก็ใค่เยียะนั่น คนนี้ก็ใค่เยียะนี่ เนื่องจากว่าเปิ้นเนี่ยเป๋นคนตี้ไปแต่ละตี้เนี่ยเจ้า เปิ้นตั๊กตายคนหมดเจ้า บ่ว่าจะเป๋นใผนะเจ้า ก็ล้วนแต่จะฮักเปิ้นหมดเลยเจ้า หน่อยเจื้อว่างานนี้มีคนมานักแน่นอน แล้วก็ตี้ปี้อ้อยย้ำต๋อนตี้เฮาประชุมกั๋น ย้ำนักย้ำหนาว่าเฮาต้องหื้อก๋านต้อนฮับกับทุกๆ คนโดยทั่วถึงนะเจ้า บ่เว้นใผสักคน อันนี้หน่อยกึ๊ดว่าปี้อ้อยสืบทอดเจตนารมณ์ของเจ้าแม่มาเป๋นอย่างดีเลยอะเจ้าเจ้า
เจ้า
เจ้า
ก็ขอขอบคุณน้องหน่อยนะเจ้า เจ้า ตี้มาเล่าแล้วก็
เจ้า
เจ้า แล้วก็ขอเจิญคนทั้งหลาย งานเจ้าแม่ก็ งานสักการะเจ้าแม่ก็ใก้มาแล้วนะเจ้า แต่อย่างใดก็จ้าง ถึงแม้ว่าถ้าถึงเผาสรีระเปิ้นไปแล้ว แต่ความดี ความทรงจ๋ำของเฮาเกี่ยวกับเปิ้นก็ยังอยู่กับเฮานี่นะเจ้า ขอขอบคุณผู้ฟังเจ้า
เจ้า หวัดดีเจ้า